สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนายตั้งใจคือเก่าครับผม กับเช้านี้ครับพี่น้อง บรรยากาศหมอกลงครับ เห็นบ่ครับเนี่ย นี่พี่น้อง นี่หมอกลงก็ว่า ตอนนี้เบิ่งนะครับ บรรยากาศ ถ้าแม่นอีสานบ้านเฮากะเพิ่นเอิ้นยางฝนเนาะพี่น้อง คล้ายๆว่าจะเข้าสู่การเปลี่ยนฤดูแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็เดือน 10 ละ คือจะเปลี่ยนฤดูจากฤดูฝนเข้าเป็นฤดูหนาวแล้วครับพี่น้อง แต่ตอนนี้คือน้ำในไฮ่ในนาเฮาแห้งครับ ปีนี้ยอมรับว่าแล้งครับ หลายหม่องหลายบ่อนหลายจังหวัด น้ำท่าบ่ค่อยพอที่สิใส่นาครับ เบิ่งนานายตั้งใจ น้ำก็หน่อยครับ น้ำหน่อยแล้วตอนนี้ ตอนนี้นายตั้งใจก็มานี่ครับ หดทุเรียน เดี๋ยวมาเบิ่งทุเรียนครับ ทุเรียน 2 ปีครับพี่น้อง ทุเรียนภาคอีสานเฮาครับ <coughs> ทุเรียน 2 ปี เบิ่งครับ นี่นายตั้งใจกำลังฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ใส่ยาฆ่าหญ้าอินทรีย์ ฉีดยาฆ่าหญ้า ที่เหลือก็สิฉีดตรงกลาง ต้อนรับฤดูแล้งเลยครับ พอหญ้าตายเบิดแล้ว นายตั้งใจก็สิไปเอาไอ้เฟืองที่เขาเกี่ยวนี่เนาะครับเนาะ ที่เขาเกี่ยวข้าวนี่ มาคลุมดินไว้ คลุมโคนไว้ครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่ มันสิฮ้อนแฮงครับ ดินอยู่นี่มัน ดินมันบอกเลยว่าดินอยู่ตรงนี้นะเฮ็ดยากครับ มันเป็นดินโป่งเหลืองครับนี่พี่น้อง นี่ มันเป็นดินแบบนี้ครับ เบิ่งครับนี่ แข็งๆเลยครับนี่ คันแห้งๆแนวนี้ครับ มันก็จะปลูกยากครับ แต่ถ้าเป็นโซนดินทราย มันจะปลูกขึ้นง่ายครับ คือข้างบนน่ะ ข้างบนนี่จะเป็นโซนดินทรายครับ ปลูกขึ้นง่าย แต่ต้นตายก็มีครับนี่ คือจังซี่นี่ ต้นนี้ก็บ่น่ารอดครับ เดี๋ยวต้องซื้อมาเปลี่ยน นายตั้งใจซื้อมาเปลี่ยนหลายต้นแล้วครับ นั่นก็บ่น่ารอดครับ ต้องซื้อมาเปลี่ยน ว่าด้วยสภาพดินนำครับ สองต้นละที่ผมเห็นตอนนี้ ที่เหลือพวกที่รอดนั่นก็คือ เฮาก็ต้องดูแลครับ ดูแลแบบประคบประหงมเลยครับ ในระยะ 2 ปีนี่ก็โอกาส ขออภัยพี่น้อง ในระยะ2 ปีนี่โอกาสสิตายก็สูงครับพี่น้อง นี่นายตั้งใจก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานครับ แล้วก็มารดน้ำนำมื้อนี้ เพราะว่าเฮาต้องเร่งเอายอดครับเมืองยอด แต่เนี่ยแมงเจาะครับผมบ่ได้ใส่เคมีฉีดเนี่ยแมงเจาะน่าเสียดายเรียบเมืองที่ครับ เจาะใบอ่อน นี่ก็เป็นแมงมะลีกัดเนี่ยครับ แมงมะลีโต เหลืองๆดำๆครับพี่น้อง ทุเรียนกำลังแตกยอดก็มีแล้วก็กำลังสิเข้าสู่ ใบแก่อีกรอบหนึ่งถ้าเข้าสู่ใบแก่ถ้าส้มนี้แก่แล้วปุ๊บ ผมก็จะดึงเอายอด ออกมาเรื่อยๆครับ ให้ขยายต้นมันออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดสวนครับผม กำลัง ขาหญ้า กำลังตัดหญ้าเบิ่งครับ ทุเรียน น่าที่เขา2 ปีครับนี่ ต้นบ่งามก็มีครับ เป็นธรรมชาติครับแต่ให้งามเบิด ทุกต้นก็ ดินเฮามันบ่ได้คือเขาครับผม <coughs> ดินเฮาบ่ได้คือเพิ่นครับโอ้พี่น้อง แห้งแดดกำลังสิออกครับหมอกก็แห้งลงหลายครับ ไอ้พระอาทิตย์ที่อยู่ประมาณ ปลายๆอยู่ข้างครับเมื่อกี้เห็นแบบๆเดียวลงมาอีกแล้วครับ เบิ่งครับ โอ้ทางบ่ บรรยากาศดีแห้งครับบรรยากาศดีแห้งแต่ว่า เอ้าครับเหมือนฝนใหญ่สิมา กับบ่แน่ครับมื้อแลงฝนอาจตกก็ได้ครับเพราะว่า เขาก็บอกว่าพายุเข้าเนาะพี่น้องแต่ว่ามันไปตกทางไหนบุ แต่ว่าเบิ่งสวนนายตั้งใจแห้งแห้งครับ เลย รดน้ำครับพอเมื่อวานนี่ก็ ใส่ปุ๋ยแต่ดึกๆพี่น้อง ลุกมาใส่ปุ๋ยตั้งแต่ดึกๆครับ ยอด กำลังอวบครับแต่ระวังแต่ว่าแมงเฮาต้องเร่งให้มัน ใบแก่ก้านแก่เร็วๆครับแมงจังสิบ่ได้มาแทะครับ นี่ตัวนี้ก็กำลังจะแก่ เพราะว่า สองมือขึ้นหลังยังเป็นใบอ่อนอยู่ครับผมมาใส่ปุ๋ยแล้วก็มาเร่งให้มันแก่เร็วๆ แต่ว่าใบ อยากสีดเนี่ยจักหน่อยครับ เนี่ยแมงมากัดของผมอีกเลย ยอดอ่อน สำคัญนะครับพี่น้องย่างขนาดว่าย่างเลาะทุกมือครับ เลาะเบิ่งตลอดต้นได้ที่มันออก ยอดอ่อนเขายังเผลอครับ ยังเผลอ ต้นนี้ก็ กำลังรักษาครับที่แรกว่าสิบ่รอดครับ เป็นใบเหลืองใบหลวง ช่วงที่ แล้งเมื่อกี้นี้มันเป็นใบใหม่ครับ คืออากาศมันร้อนแห้ง มันนอกครับกับต้น ให้น้ำบ่พอ ต้น นี่ก็กำลังแตกยอดใหม่ ให้น้ำ บ่พอก็นอก แล้วก็มาตัดแต่งเพิ่งแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ <coughs> โอ้ยเป็นหวัดแล้วพี่น้องเอ้ยมาตากกันหมอกแต่เช้าละ ทั้งเบิดก็เกือบ200ต้นครับสวนใหญ่สวนที่ปลูกก่อนที่อยู่ฝั่งนี่ครับผมเคยไปรีวิวหลายเทื่อแล้วพี่น้อง แต่ ข้าอยากให้ พาไปเบิ่งสวน3 ปีกะ คอมเมนต์มาได้ครับ3 ปีสิเข้า4 ปีครับ สวนนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมของสวนนายตั้งใจ ก็ สวนนี้ปลูกอยู่อำเภอนาตาลครับ บ้านโนนบกจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องอยากเขามาเยี่ยมชมก็ช่วงนี้ก็มาเบิ่งได้ครับ แนะนำ กะผมกับโบเก่งนะครับแต่สามารถแนะนำวิธีการปลูกได้ วิธีการดูแลได้ครับ ตัวนี้เป็นการยกโคกปลูกนะครับ แต่ในพื้นที่เขตอีสานเฮานี่ กะ ผมก็สามารถแนะนำวิธีการปลูกได้อยู่ครับ ปลูกให้มันรอดหรือปลูกให้มันตายเฮาก็มาแชร์ประสบการณ์กันครับผม แต่ผมก็สามารถมีความรู้ในระดับหนึ่งอยู่ครับ ในการแนะนำ กับการคลุกคลีมาหลายปีครับกับทุเรียนอยู่ในโซนภาคอีสาน ผมบ่เอาไปเปรียบเทียบกับโซนภาคใต้นะครับเพราะว่าทางขุนดินเพิ่นดีหรือว่าไปเปรียบเทียบกับศรีสะเกษ แต่ตอนนี้ผม กำลังไล่หาเก็บข้อมูล แต่โซนทางอีสานตอนบนกับอีสานตอนล่างเฮานี่แหละครับโซนที่บอกว่ามันปลูกยากนะครับเฮามาหาวิธีแก้ไขแล้วครับมีวิธีพลิกแพลงตามเทคนิคแต่ละสวนแต่ละสวนที่ผมไปถามมาเนาะครับเนาะ อ่ะครับผม ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นายตั้งใจนำด้วยครับ สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง เหงื่อออกห่อนหลายครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายตั้งใจนะครับสวัสดีครับ